ทอหาชื่อ
大家好สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับเราสื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ หก นะครับ ในวันศุกร์ที่ หก เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยเราชื่อเหมือนเดิมเนาะ นายสมชนกหลอดคำนะครับ โรงเรียนเทศบาล ห้า ศรีหรักษ์วิทยา สำนักการศึกษา เทศบาลนครอุดรธานีนะครับ กับวิชาภาษาจีนเหมือนเดิมนะครับ โอเค กติกาการเรียนร่วมกันนะครับ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับนักเรียน เราจะใช้หนังสือเรียน วิชาภาษาจีนของป .หก นะครับ ประกอบการเรียนการสอนทุกครั้งเลยนะครับ ตั้งแต่ครั้งนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ดังนั้นนักเรียนจะต้องเตรียมหนังสือเรียนให้พร้อมด้วยนะครับ กฎกติกาการเรียนอย่างแรกจะต้องตั้งใจฟังและตั้งใจเรียน พูดตอบโต้ตามคุณครูทุกครั้งตามคลิปวิดีโอทุกครั้งนะครับ เพื่อเป็นการทบทวนและตั้งใจทำงานการบ้าน ทุกชิ้นนะครับให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะได้ไม่มีงานค้างนะครับอ่ะวันนี้เราจะมาขึ้นคำศัพท์ใหม่นะครับ เราจะมาขึ้นคำศัพท์ใหม่ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าคำศัพท์นะครับ เปิดไปเลย หน้าที่หกนะครับคำศัพท์หน้าที่หกนะครับ มีอยู่ทั้งหมดกี่คำ สิบเอ็ด คำนะครับ คำศัพท์ทั้งหมด สิบเอ็ด คำเนาะ โอเค คำแรกเราเรียนไปในห้องแล้วแหละ อ่านออกเสียงว่าออกเสียงตามเราชื่อปี อีกหนึ่งครั้ง ปี ปรีแปลว่า กว่านะครับ ตัวนี้อ่านว่า ปีนะครับ ใช้ในการเปรียบเทียบนะครับ เท่านั้นเนาะ ออกเสียงอีกหนึ่งรอบ ปี ปีแปลว่า กว่า ใช้ในการเปรียบเทียบ อ่ะ ทีนี้มาดูคำที่สอง ออกเสียงตามเราชื่อ เกา อีกหนึ่งรอบครับ เกา เกาแปลว่า แปลว่าอะไร แปลว่าสูง อ่ะ เขียนคำอ่านไปด้วย เกา แปลว่า สูง นั่นเอง ต่อมาคำที่สาม ออกเสียงตามเราชื่อ อาย อาย อายนะครับคำนี้ อายแปลว่า เตี้ยนะครับอายคือเตี้ยนะครับไม่ได้สอนให้บูลลี่นะครับแต่เป็นคำศัพท์ที่ต้องเรียนในบทนี้นะครับ อ่ะต่อมาคำที่สี่ออกเสียงตามเราชื่อหัวเชอ อีกหนึ่งครั้งหัวเชอ หัวเชอแปลว่า รถไฟ หัวเชอคือรถไฟนะครับคำที่ห้าทีนี้ออกเสียงตามเราชื่อไขว้ เคอไวควายควาย ไขว้นะครับไขว้แปลว่า เร็ว คำตรงข้ามกันคือออกเสียงตามมั่น อีกหนึ่งรอบมั่น มั่นแปลว่าช้า มั่นก็คือช้านะครับต่อมาคำที่เจ็ดออกเสียงตามเลยลี่ อีกหนึ่งรอบลี่ ลี่คือเขียวนั่นเองนะครับแปลว่าสีเขียวลี่เซอร์สีเขียวนะครับ ต่อมาดูคำที่แปด ทีเอียน เทียนเสียงที่สองจัตวาเถียนเถียนแปลว่า หวาน เคยได้ยินไหมเทียนมีมีจำเคยได้ยินไหมเพลงนี้ เทียนมีเถียนมี่มีหมายความว่าน้ำผึ้งอันแสนหวานนั่นเอง อ้าวต่อมาคำที่เก้าคำตรงข้ามกับหวานก็คือเปรี้ยวออกเสียงว่า ส่วนออกเสียงสิส่วน ส่วน ส่วนแปลว่าเปรี้ยวนั่นเอง ส่วนนะครับ คำที่สิบจีเอียนเจียนเจียนเสียงสี่ไม้โท เจียน นะครับเจียน แปลว่า ตัวหรือชิ้นเป็นลักษณะนามนะครับ และคำสิบเอ็ดคำสุดท้ายออกเสียงตามเลยจิ้ว อีกครั้งหนึ่งจิ้ว จิ้วแปลว่าเก่านั่นเองนะครับอ่ะ ทบทวนหน่อยคำแรกออกเสียงว่า ออกเสียงว่ายังไง คำที่หนึ่ง ออกเสียงว่า ปี่ออกเสียงซิปี่ ปี่แปลว่า กว่านะครับคำที่สองทีนี้ ออกเสียงว่า เกา เกาแปลว่าสูงคำที่สามอ่าย ออกเสียงซิอ่าย อ่ายแปลว่าเตี้ยคำที่สี่ออกเสียงว่าหัวเชอ หัวเชอก็คือรถ รถไฟนะครับคำที่ห้าออกเสียงไขว้ ควายแปลว่าเร็วคำที่หกออกเสียงว่ามั่น มั่นแปลว่าช้าคำที่เจ็ดออกเสียงตามลี่ ลี่แปลว่า เขียว คำที่แปดออกเสียงว่า เถียนออกเสียงสิเถียน เถียนแปลว่าหวาน คำที่เก้าทีนี้ออกเสียงว่า ส่วน ส่วนแปลว่า เปรี้ยวคำที่สิบออกเสียงเจี้ยน เจี้ยนแปลว่าตัวหรือชิ้นนะครับเป็นลักษณะนามคำที่สิบเอ็ดคำสุดท้ายออกเสียงว่าจิ้วออกเสียงสิจิ้ว จิ้วแปลว่า เก่านั่นเองอ้าว ทีนี้เหล่าชื่อขอสอนเพิ่มอีกสักกี่คำดี ขอดูก่อนนะครับ สามคำนะครับมีอะไรบ้าง จดเพิ่มเลยนะครับนักเรียน คำที่สิบสองจดเพิ่มเลย มีเก่าแล้วก็ต้องมีใหม่ใช่ไหม ออกเสียงซิน อีกหนึ่งรอบซิน ซินนั่นเองก็คือใหม่นะครับจิ้วคือเก่าซินคือใหม่ซินเหนียนควายเลอเคยได้ยินไหมสุขสันต์วันปีใหม่เห็นไหมอ้าวต่อมาคำที่สิบสามขอเพิ่มอีกหนึ่งคำคือคำว่า ออกเสียงตามเราชื่อฉาง ฉาง ฉางแปลว่าอะไร แปลว่า แปลว่า ยาวนั่นเอง มียาวก็ต้องมีสั้นอ้าวเพิ่มอีกหนึ่งคำ เอาใหม่เราซื้อขอเขียนให้นักเรียนเห็นชัดเจนนะครับ รู้สึกว่าลายมือเราซื้อมันไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่เลย คำนี้อ่านออกเสียงว่า ต่วนออกเสียงสิต่วน อีกครั้งหนึ่งต่วน ต่วนแปลว่า แปลว่าอะไร อ่าต่วน แปลว่าสั้นนั่นเองนะครับ อ่ะคำศัพท์เพิ่มใหม่มีสามคำ คำที่สิบสองออกเสียงตามซิน ซินก็คือใหม่ คำที่สิบสามฉาง ฉางก็คือ ยาว คำที่สิบสี่คือต่วน ต่วนแปลว่าสั้นนั่นเองนะครับ โอเค อ้าว ให้นักเรียนรีรีกลับมาดูอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อจะให้ได้จำคำศัพท์ได้ ส่วนการจำการอ่านตัวพินยินเหล่านี้ และการนำตัวอักษรเหล่านี้ เรามาต่อคาบถัดไปนะครับ ตอนนี้เอาคำศัพท์ความหมายให้ได้ก่อนเนาะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนแบบฝึกหัดไปหน้า ห้าสิบสี่ เปิดไปเลยนะครับ ห้าสิบสี่ มาทำพร้อมกันทีนี้ เขาบอกว่าสังเกตภาพและเขียนคำให้ถูกต้อง อ่ะ ข้อที่หนึ่ง มาดูข้อที่หนึ่ง มีสี่ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่ง มีรถกับรถยนต์กับรถจักรยาน แสดงเห็นให้เห็นถึงอะไร ความอะไร ความ เร็ว ข้อที่สอง ผู้หญิงสองคน แสดงถึงอะไร ความอะไร ความสูง ข้อที่สามล่ะ ความอะไร ความยาว และข้อสุดท้ายแสดงถึงความ ความอะไรเอ่ย ความ เก่า ความเก่าความใหม่นั่นเอง อ่ะ ทีนี้ เรามาใส่คำศัพท์ข้างในกัน ตัวแรก รถยนต์เร็วไหม เร็วไหม เร็วคืออะไรศัพท์ข้อเมื่อกี้ เร็วก็คือไขว้นะครับ ไขว้ เขียนลงไปเลยนะ ไขว้ เร็ว เขียนคำศัพท์ความหมายด้วย ส่วน จักรยานล่ะ จักรยาน มั่น ออกเสียงสิ มั่น เขียนลงไปเลย มั่นก็คือ ช้านะครับ อ่ะ ผู้หญิง ความสูงมีมีอะไรบ้าง อันแรก ผู้หญิงคนนี้เป็นอะไร เกาก็คือ สูง นะครับ ถ้าตัวนี้ล่ะ ผู้หญิงฝั่งนี้ อ่าย ใช่ไหม ผู้หญิงฝั่งนี้ล่ะ อ่ายใช่ไหมอ่ายก็คือคืออะไร คืออะไรเอ่ย ในคำศัพท์มีนะครับ อ่ายก็คือ เตี้ยนะครับเตี้ย อ่ะถัดมา ข้อนี้แสดงถึงความยาวไม้บรรทัดยังไง ยาวก็คือฉางนะครับเขียนไปเลย ฉางยาว สั้นก็คือต่วนนะครับ และข้อสุดท้าย ใหม่กับเก่าเก่ากับใหม่ฝั่งนี้เป็นไง ฝั่งนี้เก่าเก่าก็คือจิ้ว ตัวนี้ล่ะใหม่ก็คือ ชินนั่นเอง เก่ากับ ใหม่ โอเคไหมทำหน้านี้ให้เรียบร้อยทำเสร็จถ่ายรูปส่งให้เหล่าซือด้วยนะครับนักเรียนส่งในกลุ่มไลน์ภาษาจีนป .หก เลยเนาะ สำหรับการส่งงานนะครับให้นักเรียนทำหน้านั้นให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่ลงไปด้านล่างดังตัวอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วการส่งให้ส่งเข้าไปในอัลบั้ม ของห้องตัวเองนะครับย้ำอัลบั้มของห้องตัวเองไม่ต้องไปสร้างอัลบั้มส่วนตัวเด็ดขาดนะครับเพราะมันจะทำให้อัลบั้มเยอะและเก็บงาน ได้ไม่หมดนะครับฝากด้วยนะครับอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ ในงานและถ่ายรูปส่งเข้าไปในอัลบั้มของตัวเองครับ เดี๋ยวคาบหน้าเรามาต่อกันนะครับคาบนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ ใน อาทิตย์หน้าวันศุกร์หน้า อย่าลืมทำงานที่พาทำวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เชี่ยเชี่ย你们你们再见อ่าอีกอย่างหนึ่งอย่าพึ่ง ใครที่ยังไม่ทำข้อสอบเรื่องสัทธอักษรภาษาจีน ให้ไปทำให้เรียบร้อยด้วยนะครับเป็นคะแนนนะครับตามลิงก์ที่เราซื้อให้ไปเลยเนาะใน ไลน์ บ๊ายบาย